ในยุคปัจจุบัน โลกก้าวไปสู่ยุคที่เรียกว่าโลกไร้พรมแดน มีการพัฒนาในทุกๆด้าน มนุษย์บนโลกอยู่ด้วยการแข่งขันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เพื่อที่จะนำพาชีวิตของตนไปสู่จุดแห่งความต้องการสูงสุดของแต่ละคน ทุกๆวัน ภาพที่เราได้เห็นทั่วไปจนเป็นภาพชินตาคือความวุ่นวายของสังคมเมือง ภาพของมนุษย์ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่จะสร้างเสริมชีวิตให้ดีขึ้น บางคนต้องการเพียงแค่มีชีวิตอยู่รอดไปวันๆแต่อีกหลายคน ทำเพื่อสนองความต้องการของอารมณ์อย่างไม่รู้จักพอ จนทำให้เกิดปัญหามากมายเช่น เข็นฆ่ากันตาย การกอบโกยหาผลประโยชน์อย่างน่าละอาย ความเจริญทางวัตถุในยุคปัจจุบัน ทำให้คนเราเห็นแก่ตัวมากขึ้น เกิดกิเลสตัณหานานาประการทำให้สังคมมนุษย์ มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่สงบสุข พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาในโลก ก็โดยเพราะวัตถุประสงค์จะให้โลกนี้อาบอิ่มไปด้วยธรรมะ ยิ่งสังคมมีธรรมะมากขึ้นเท่าไหร่ ความเลวร้ายและปัญหาต่างๆในสังคมก็จะยิ่งลดลงไปเท่านั้น หลายคนจึงยึดเอาธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ และเป็นกำลังใจที่จะต่อสู้ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบัน ได้มีผู้คนเป็นจำนวนมากหันไปสนใจฝึกจิตทำสมาธิวิธีหนึ่ง ซึ่งบางคนก็อาจจะเคยรู้เคยเห็นและเคยปฏิบัติกันมาแล้วก็มี ยิ่งนับวันผู้คน ก็จะยิ่งให้ความเลื่อมใสศรัทธากันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้เป็นวิชาฝึกจิตทำสมาธิที่ดังกระชอนไปทั่วทุกสารทิศ วิชาที่ว่านี้ก็คือ วิชาธรรมบันดาล วิชาธรรมบันดาล เป็นวิชาที่หลวงพ่อลีฉันทโกวัดภูน้ำเกลี้ยงอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นพระผู้ค้นพบจากหนังสือคัมภีร์เก่าแก่เล่มหนึ่ง เมื่อคราวออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเคร่งครัดในป่าเขตชัยภูมิและจังหวัดเลย หลังจากที่หลวงพ่อลีฉันทโก ได้ค้นพบวิชาธรรมบันดาลแล้ว ท่านก็ถ่ายทอดวิชาต่อมายังท่านอาจารย์วัลลภบุญชัยเดช ปัจจุบัน ท่านได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นธรรมบันดาลตามชื่อของวิชาไปแล้ว เพื่อเป็นการสนองตอบเจตนารมณ์ของหลวงพ่อลีฉันทโก ในการที่จะสืบสานวิชาธรรมบันดาล ให้เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาและประชาชนทั่วไป ท่านอาจารย์วัลลภธรรมบันดาล จึงได้นำเอาวิชาธรรมบันดาลออกเผยแพร่และช่วยขจัดทุกข์บันดาลสุขให้แก่ชาวโลกโดยไม่เลือกชั้นวรรณะมาถึงทุกวันนี้ อาจารย์วัลลภธรรมบันดาลกล่าวว่า ในทางพระพุทธศาสนา พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ใช่ว่าจะให้มหาชน มุ่งไปสู่นิพพานอย่างเดียวก็หาไม่ แม้พระสงฆ์สิกขาอุปสมบทอยู่ในกาสาวพัสแล้ว ก็ใช่ว่าจะไปนิพพานกันได้หมด ซึ่งก็สุดแต่บุญบารมีที่สร้างสมกันมาตามกรรมของตนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะกับสาธุชน ผู้วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร เต็มไปด้วยกิเลส ตัณหา ความโลภ โกรธหลง ก็ยิ่งยากที่จะไปนิพพานได้โดยง่าย ดุจดังพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะนำพาไปนิพพานได้ทุกธรรมขันธ์ก็หาไม่ โลกธรรมก็ยังแบ่งเป็นสอง คือโลกิยธรรมกับโลกุตตรธรรม แม้ศีลก็ยังมีระดับขั้นตอนของศีล เริ่มตั้งแต่ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดให้เลือกปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล ก็มีการแบ่งขั้นตอนการปฏิบัติออกเป็นสองขั้นตอนเช่นกัน คือ ขั้นโลกิยธรรม กับขั้นโลกุตตรธรรม การปฏิบัติธรรมตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล จะมีการกระทำกันสองที่ คือที่วัดธรรมบันดาล ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เขาใหญ่ และที่มูลนิธิธรรมบันดาล สี่ร้อยเก้าสิบเก้าทับสิบแปด หมู่บ้านเฟื่องฟ้า หลังตลาดแฮปปี้แลนด์เก่า คลองจันทน์ บางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ โทรศัพท์ สามเจ็ดห้า เจ็ดแปดห้าเก้า เจ็ดสามสาม สองสองสองสี่ ถึงห้า การปฏิบัติธรรมขั้นโลกิยธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล จะเริ่มต้นด้วยการจัดพานครูคนละหนึ่งชุด เครื่องสำหรับพานครูนั้นประกอบไปด้วย ผ้าขาวยาวสองเมตรครึ่ง หนึ่งผืน ดอกไม้ขาวจะเป็นดอกอะไรก็ได้สิบดอก ธูปหอมห้าดอก เทียนหนักหนึ่งบาทสองเล่ม เทียนหนักหนึ่งสลึงสิบเล่ม และเงินค่าบูชาครูอีกเล็กน้อย จากนั้นผู้เข้าปฏิบัติ ก็จะยกพานครูเข้าไปนั่งที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาที่มีพระพุทธรูปหรือรูปครูบาอาจารย์เป็นประธาน เมื่อผู้จะปฏิบัติเข้านั่งกันเรียบร้อยแล้ว อาจารย์วันลบธรรมบันดาล ท่านก็จะบอกให้ผู้ปฏิบัติจุดเทียนจุดธูป แล้วยกพานครูด้วยมือทั้งสองข้างชูขึ้นจรดหน้าผาก อธิษฐานขอความช่วยเหลือตามความต้องการของแต่ละคน เสร็จแล้วก็วางพานครูลง กราบสามครั้ง แล้วกล่าวคำสมาทานศีลห้า ต่อด้วยบทชุมนุมเทวดา และบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นท่านอาจารย์วันลบ ก็จะให้ผู้เข้ามาปฏิบัติเลือกนั่งในท่าที่ถนัด แล้วพนมมือ หลับตาภาวนาออกเสียงพอได้ยินเสียงของตนด้วยคำว่า นะ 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 ภาวนาไปเรื่อยๆ ภาวนากันไปจนกว่าจะเกิดสภาวธรรม หรือมีปฏิกิริยาอาการอย่างหนึ่งอย่างใดแสดงออกมา ปฏิกิริยาอาการหรือสภาวธรรมนี้อาจารย์วัลลภท่านว่า จะต้องมีแสดงออกมาให้สัมผัสได้ทุกคน สุดแต่ว่าใครจะแสดงกันออกมาช้าหรือเร็วกว่ากันเท่านั้น บางคนมาปฏิบัติวันแรกยังไม่มีสภาวธรรม หรือปฏิกิริยาอาการอะไรออกมาเลยก็มี ต้องมาปฏิบัติซ้ำอีก เพราะบุญกรรมของแต่ละคนทำมามากน้อยหนักเบาไม่เท่ากัน บางคนจะสั่นเทิมไปทั้งตัว บางคนก็แสดงการร่ายรำออกมา บางคนก็แสดงคล้ายเจ้าแม่กวนอิมประทานพร และบางคนก็แสดงอาการคล้ายองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาอวยพรให้ก็มี ในระหว่างปฏิบัติผู้ปฏิบัติก็รู้สึกตัวและมีสติกันอยู่ทุกคน แต่จะฝืนไม่ให้แสดงอาการอะไรออกมาไม่ได้ เมื่อผู้ปฏิบัติปฏิบัติกันไปประมาณยี่สิบนาที อาจารย์วัลลภ ท่านก็จะมาบอกให้หยุดด้วยการพูดคำว่า คืนสังขาร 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 ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ ก็จะค่อยๆหยุดแสดงปฏิกิริยาอาการประหลาดๆนั่นเอง ท่ามกลางความแปลกประหลาดของผู้ปฏิบัติดังกล่าว อาจารย์วัลลภ ท่านจะไขข้อข้องใจ ด้วยการอธิบายถึงปฏิกิริยาอาการที่ปรากฏให้ผู้เข้ามาปฏิบัติฟังว่า ใครมีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรลงมาช่วยกันแล้วบ้าง จะมีอยู่ประเภทหนึ่งที่นับว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของคนเรามาก คือคนที่ไปทำแท้งเอาลูกออก หรือคนที่ไปถูกกระทำด้วยไสยศาสตร์ชั่วร้าย ผีเข้าเจ้าสิง ถูกเจ้ากรรมนายเวรสิงสู่อยู่ในตัว อาจารย์วัลลภท่านบอกว่า วิญญาณของสิ่งชั่วร้าย และวิญญาณของลูกที่ถูกทำแท้งไปนั้น จะผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร ทำให้ประสบแต่เหตุร้ายๆ ขัดโชคขัดลาภ ทำมาหากินไม่ขึ้น หรือไม่ก็เจ็บป่วยเป็นประจำ ครอบครัวแตกแยก เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ บุคคลประเภทนี้ เวลาเข้ามาปฏิบัติธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล จะแสดงอาการออกมาน่าสงสาร คือจะร้องไห้คร่ำครวญ หรืออาเจียนโอกอากโอกอากออกมา ต้องคอยเอากระโถนไปคอยรองรับไว้ให้ คนเราเวลามีเรื่องอะไรเดือดร้อนขึ้นมา มักจะมุ่งไปโทษดวง หาว่าดวงไม่ดี ทั้งๆที่จริงแล้ว ความวิบัติหายนะต่างๆนั้น มันเกิดจากอำนาจของกรรม และเจ้ากรรมนายเวรทำให้เป็นไปทั้งสิ้น คนที่ไม่เชื่อในเรื่องของกรรมดี กรรมชั่ว ก็เพราะเขาเหล่านั้น มุ่งมองกันไปที่รูปธรรม ไม่ได้มองที่นามธรรม ในด้านของธรรมะ ได้พิจารณาถึงคนที่ทำชั่ว ทำไม่ดี ขาดศีลไร้ธรรม แต่ก็ยังเห็นร่ำรวยและอยู่ดีมีความสุขได้ ก็เพราะพวกเขาเหล่านั้น ยังมีผลบุญเก่าในอดีตชาติเกื้อหนุนอยู่ และใช่ว่าเขาจะหนีพ้นจากผลกรรมชั่วกรรมไม่ดีที่เขากระทำไว้นั้นได้เมื่อไหร่ วันไหนบุญเก่าของเขาหมดสิ้นลง กรรมใหม่ที่เขาได้กระทำไว้ไม่ดี ก็จะส่งผลทำให้เขาได้พบกับความวิบัติหายนะไปต่างๆนานา ตามกรรมที่เขาได้กระทำไว้ ดูตัวอย่างจากคนที่เคยร่ำรวย อยู่ดีมีสุข ก็ยังล้มละลายหมดเนื้อหมดตัว หรือไม่ก็ต้องนอนทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยที่ร้ายแรงได้ การปฏิบัติธรรมขั้นโลกิยธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล ถึงจะมีเหตุให้เห็นว่าได้หลุดออกไปจากขอบเขตของกรรมฐานสี่สิบแล้วก็จริง แต่ก็ไม่สำคัญอะไร เพราะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า กรรมฐานจริงๆ ไม่ใช่มีอยู่เพียงแค่สี่สิบเท่านั้น แต่มีมากเป็นร้อยเป็นพัน ธรรมะขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นธรรมชาติที่ไม่สิ้นสุด ธรรมะมิใช่มีอยู่เพียงกำมือเดียว แต่มีมากเท่าใบไม้ทั้งป่า หยิบใบไหนขึ้นมาก็เป็นธรรมะหมด ธรรมะที่เกิดขึ้นเองเมื่อจิตสงบว่าง ไม่จำเป็นต้องทำให้บรรลุมรรคผลได้นิพพานเสมอไป อาจได้เพียงแค่ขั้นใดขั้นหนึ่งก่อนก็ได้ เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล ซึ่งก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน คำภาวนาคำว่านะนะนะนี้ หลวงพ่อลีฉันทโกท่านบอกไว้ว่า เป็นคำภาวนามาจากพระคาถาธรรมคาถาหนึ่ง ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สามารถใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม ดังจะเห็นได้จากการสวดมนต์ทางพระพุทธศาสนาที่ต้องใช้คำว่านะนำหน้าอยู่เสมอเช่น นะโมตัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะชาลีติ และนะหน้าทองเป็นต้น เมื่อการปฏิบัติธรรมขั้นโลกิยธรรมตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล ก็ใช้คำภาวนาว่า นะ นะนะ จึงเป็นที่ยืนยันได้ว่าวิชาธรรมบันดาล ก็เป็นวิชาทางพระพุทธศาสนาวิธีหนึ่งเช่นกัน เมื่อได้กล่าวถึงขั้นตอนการปฏิบัติธรรมขั้นโลกิยธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาลมาแล้ว ต่อไปจะขอกล่าวถึงขั้นตอนการปฏิบัติธรรมขั้นวิปัสสนากรรมฐานหรือขั้นโลกุตตรธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาลกันบ้าง แต่จะไม่ขออธิบายด้วยศัพท์สำนวนอย่างที่พระท่านใช้กันอยู่ทั่วๆไป เพราะเกรงว่า คนที่ไม่คุ้นเคยกับภาษาพระจะไม่เข้าใจ การปฏิบัติธรรมตามหลักของพระพุทธศาสนามีวิธีให้เลือกปฏิบัติได้มากมายหลายวิธี แต่ละวิธีจะมีขั้นตอนและการปฏิบัติเหมือนกัน อย่างเช่น การเดินจงกรมก็เดินเหมือนกัน การนั่งก็นั่งคู้บัลลังก์เอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือทั้งสองข้างชนกัน แล้วก็หลับตา กำหนดลมหายใจเข้าและออกเหมือนกัน จะมีผิดกันก็ตรงที่ใช้คำภาวนาไม่เหมือนกันเท่านั้น อย่างเช่นการปฏิบัติธรรมตามวิธีของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ใช้คำภาวนาว่า พุทโธ หรือการปฏิบัติธรรมตามวิธีของหลวงพ่อสดจันทสโรวัดปากน้ำภาษีเจริญที่ใช้คำภาวนาว่า สัมมาอรหัง และการปฏิบัติธรรมตามวิธีของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ที่ใช้คำภาวนาว่า ยุบหนอพองหนอนั่นเป็นต้น การปฏิบัติธรรมขั้นวิปัสสนากรรมฐานหรือขั้นโลกุตตรธรรมตามวิธีของวิชาธรรมบันดาล ก็มีแนวการนั่งการปฏิบัติและการกำหนดลมหายใจเข้าออกเหมือนกันกับการปฏิบัติธรรมวิธีอื่นๆ จะผิดกันก็ตรงที่ใช้คำภาวนาว่า ธรรมา เท่านั้น อันที่จริงคำภาวนาว่าธรรมานี้ เคยมีใช้ภาวนากันมาแล้วตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล แต่ที่ได้ขาดหายไป ก็เนื่องมาจากในสมัยพุทธกาลก่อนโน้น ยังไม่รู้จักวิธีการเขียนเป็นตัวหนังสือเพื่อจดจารึกไว้เป็นตำราหรือคัมภีร์ คงทำกันได้เพียงแค่ใช้วิธีการจำพระพุทธวจนะ พระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนกันไว้เป็นวรรคเป็นตอน นานๆจึงรวมกันซักซ้อมหรือสังคายนากันสักครั้ง กว่าจะถึงยุคถึงสมัย ที่รู้จักวิธีการเขียนเป็นตัวหนังสือ แล้วรวบรวมพระพุทธวจนะพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเข้าไว้เป็นคัมภีร์พระไตรปิฎก ได้มีการจัดทำสังคายนากันมาถึงห้าครั้ง แต่ละครั้งทิ้งช่วงห่างกันนานเป็นศตวรรษ ทำให้พระและครูบาอาจารย์ที่เคยจำพระพุทธวจนะ พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาได้ดีลดจำนวนลง จากประวัติการทำสังคายนาพระธรรมแต่ละครั้งทิ้งช่วงห่างกันนานนับเป็นศตวรรษนี้ เป็นเหตุทำให้คำภาวนาในการปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนาคำว่า ธรรมมา ขาดหายไปจากวงการพระพุทธศาสนาอย่างไร้ร่องรอย ขาดหายไปนานจนไม่มีใครรู้ว่าในอดีตเคยมีการปฏิบัติธรรมใช้คำภาวนาว่า ธรรมมามาก่อน จวบจนกระทั่งหลวงพ่อลีฉันทโกวัดภูน้ำเกลี้ยงอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ได้ค้นพบหนังสือพระพุทธประวัติเก่าแก่เล่มหนึ่ง เขียนโดยพระสงฆ์ชาวลังกา หลวงพ่อลีท่านจึงได้นำไปให้พระรูปหนึ่งที่รู้ภาษาลังกาแปลให้ ในหนังสือเล่มนั้นได้กล่าวถึงการปฏิบัติธรรม ด้วยคำภาวนาว่า ธรรมมาไว้มากมาย หลวงพ่อลีฉันทโกท่านบอกว่า คำภาวนาว่าธรรมานี้ มีต้นกำเนิดมาจากอริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ทรงค้นคว้าหาความจริงจนบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วนำไปแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังจนเกิดดวงตาเห็นธรรม แล้วต่อมาพระอัสสชิ ซึ่งเป็นภิกษุท่านหนึ่งในปัญจวัคคีย์ ได้นำธรรมโดยย่อว่าเยธรรมาไปแสดงให้พระอุปติสสะหรือพระสารีบุตรฟัง เมื่อพระอุปติสสะได้ฟังแล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรม ต่อจากนั้นพระอุปติสสะหรือพระสารีบุตร ก็นำเอาธรรมโดยย่อเยธรรมาที่ได้ฟังจากพระอัสสชิจนเกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วนั้น ไปกล่าวแสดงให้พระโกลิตะ หรือพระโมคคัลลานะฟังบ้าง เมื่อพระโกลิตะหรือพระโมคคัลลานะได้ฟังธรรมโดยย่อว่าเยธรรมาจากพระอุปติสสะหรือพระสารีบุตรแล้ว ก็เกิดดวงตาเห็นธรรมตามไปด้วย เมื่อพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ก็เลยพาบริวารของตนที่มีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบคนไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทูลขออุปสมบททั้งหมด พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งหมด เมื่อได้อุปสมบทแล้วไม่นาน ก็ปฏิบัติธรรมกันจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้า ก็ทรงนำธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนั้น ไปแสดงให้พระยสะและครอบครัวฟังอีก ครอบครัวของพระยสะได้แก่บิดามารดาและภรรยาเก่าของพระยสะ ทั้งหมดก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นอุบาสกและอุบาสิกา ถึงพระรัตนตรัยเป็นครอบครัวแรก ทั้งหมด ล้วนเกิดดวงตาเห็นธรรมได้ ด้วยเยธรรมาทั้งสิ้น จวบจนกระทั่งถึงช่วงที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ได้ทรงตั้งธรรมะที่ทรงแสดงและวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ เพื่อมิให้เข้าใจว่าพระศาสนาว่างพระศาสดา จึงได้บอกทางที่เข้าถึงพระองค์ไว้อย่างชัดเจนว่า
โยโว อานันทมยา ธัมโมจะวิญโย จะเทสิโต ปัญญังตโต โสโว มะมังจังจะเยน สตถา ดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยใดที่เราได้แสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อเราล่วงลับไป
ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต นับจากนั้นเป็นต้นมา พระภิกษุและผู้ที่ประสงค์จะอยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าสมัยนั้น จึงพากันปฏิบัติธรรม ด้วยการภาวนาว่า ธรรมมากัน แม้ผู้ที่เคยภาวนาว่าเยธรรมา ก็หันมาภาวนาว่าธรรมาตามกันไปหมด เป็นเพราะมีความเชื่อกันว่า ถ้าปฏิบัติธรรมด้วยคำภาวนาว่าธรรมมากันแล้วจะได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าไปพร้อมๆกัน หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ และหลวงปู่สามอกิญจโน ท่านเคยกล่าวสันนิษฐานถึงการปฏิบัติธรรม แล้วใช้คำภาวนาว่าธรรมาไว้สองประการ ประการแรก ท่านว่าเดิมทีเดียวคงจะใช้คำภาวนาว่าเยธรรมา แล้วต่อมาคำว่าเยหายไป เหลืออยู่แต่คำภาวนาว่า ธรรมาก็เป็นได้ อันนี้สันนิษฐานเอาจากหลักฐานที่มีปรากฏอยู่ตามศิลาจารึกสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชว่า เยธรรมา ประการที่สอง อาจเป็นเพราะพระและผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น ได้ยินคำตรัสจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าคำที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตก็เป็นได้ เลยจับใจความนำเอาคำว่า ธรรมา มาภาวนากัน เมื่อได้บรรยายถึงที่มาและขั้นตอนการปฏิบัติธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาลกันมาแล้ว ต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้สนใจเร่งศึกษาและลงมือปฏิบัติกันไปเถิดไม่ต้องสงสัยลังเลใจอะไรอีก ธรรมะเป็นของกลางใครๆก็ปฏิบัติได้ ทำดีดีที่คนทำไม่ใช่ดีที่คนแนะนำของอย่างนี้ขึ้นอยู่ที่ปัญญาบารมี และดวงตาของใครจะเห็นธรรมได้แค่ไหน พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้พิจารณาบุคคลเหมือนบัวสี่เหล่ามาแล้ว ท่านจะเลือกเป็นเช่นบัวเหล่าใด ก็จงเลือกเอาเถิด หากเลือกที่จะเป็นบัวเหล่าที่พ้นน้ำ และกำลังเบ่งบาน ก็ตั้งใจปฏิบัติไปเถิด จะเกิดมรรคเกิดผลเกิดมงคล และบารมีแก่ท่านสืบไป สิ่งที่ทุกท่านควรทราบคือ การปฏิบัติธรรมขั้นวิปัสสนากรรมฐาน หรือขั้นโลกุตตรธรรมทางพระพุทธศาสนาทุกวิธีนั้น เขาปฏิบัติกันเพื่อการสะสมบุญกุศลและบารมีให้ก้าวพ้นจากขุมนรก หรือความทุกข์ แล้วไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุขอย่างเช่นสวรรค์ นิพพานนั่นเป็นต้น ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อที่จะขอให้ช่วยสิ่งหนึ่งสิ่งใด การปฏิบัติธรรมขั้นนี้ จะสอนให้ปล่อยวางว่างจากกิเลสตัณหาความโลภทั้งปวงโดยสิ้นเชิง หากท่านใดจะปฏิบัติเพื่อหวังหาผลประโยชน์จากโชคลาภ ความรักความใคร่หรือความสำเร็จอื่นใด จงเลือกปฏิบัติกันเพียงแค่ขั้นโลกิยะไปอย่างเดียวก็พอ แต่ก็อย่าลืมว่า ความสุขความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภความสำเร็จ และเมตตามหานิยมนั้น จะมีจะเกิดได้ก็เพราะบุญกุศล ทานศีลภาวนา หากไม่หมั่นสร้างบุญทำกุศลกรวดน้ำ แผ่เมตตารักษาศีลปฏิบัติธรรม ก็อย่าไปหวังเลยว่าชีวิตนี้จะมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภ มีทรัพย์สินเงินทอง มีคนรักที่จริงใจได้ พระพุทธองค์ ท่านได้ทรงชี้ทางไว้ให้แก้กรรมกันแล้วดังนี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนจะพบความสุขได้ ก็ต้องรักษาศีล สีเลนะโภคสัมปทา คนจะร่ำรวยมีทรัพย์ได้ ก็ต้องรักษาศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ คนจะถึงนิพพานได้ ก็ต้องรักษาศีล สัตตมาสีลังวิโสทะเย ดังนั้น คนเราต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ให้ได้ อาจารย์วัลลภธรรมบันดาล นอกจากท่านจะเป็นนักปฏิบัติธรรมที่มีพลังจิตเข้าขั้นอภิญญา รู้แจ้งเห็นจริงทั้งทางโลกและทางธรรม ทำพิธีช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนต่างๆได้แล้ว ท่านยังเป็นนักส่งเสริมพระพุทธศาสนา ด้วยการสร้างวัดไว้ในพระพุทธศาสนาอีกถึงสองวัด วัดแรก ได้แก่วัดภูน้ำเกลี้ยงอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อลีฉันทโก ครูบาอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาธรรมบันดาลให้แก่ท่าน และวัดธรรมบันดาลตำบลหมูสีอำเภอปากช่องเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านอาจารย์วัลลภก็คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนำมาสร้างวัดทั้งสองแห่งนี้ ได้จากเงินค่าบูชาครูของผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในแต่ละวันบ้าง ได้มาจากการนำผ้าป่าและกฐินไปทอดในแต่ละปีบ้าง ได้จากการจำหน่ายวัตถุมงคลบ้าง ได้จากการบริจาคของลูกศิษย์ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ้าง เป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์วัลลภธรรมบันดาลและครอบครัวบ้าง ไม่มีการเรี่ยไรใดๆจากประชาชนแต่ประการใด หากท่านใดเชื่อว่า กรรมและวิบากกรรม มีส่วนทำให้คนเรา ประสบกับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนต่างๆนานา ท่านควรหมั่นสร้างบุญทำกุศล ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ตามวิธีของวิชาธรรมบันดาลไปเถิด จะเกิดบุญเกิดกุศล เกิดบารมีแก่ท่าน ตลอดไป